สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้ต่อยชวนเพื่อนๆมาชมน้องกระต่ายค่ะ น่ารักมากๆเลย ตัวใหญ่มาก มาชมกันเลยค่ะ นะคะ เรามีกันสองตัวนะคะ เพื่อนๆตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ยิ่งกว่าแมวต่อยอีกนะคะเพื่อนๆ เอาไปไว้กับแมวนี่จะกินแมวต่อยไหมคะเนี่ย ตลกและต่อย น่ารักอ่ะ อ๋อ วันนี้ได้มาเห็นของจริงนะคะ กระต่ายตัวใหญ่มาก เคยเห็นแต่กระต่ายตัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ที่
ใช่
ที่เห็นแน่ๆก็คือที่ที่เขาเรียกว่า park ไง ที่เราไปเดินตอนเย็นกระต่ายออกมาเล่นน่ะ
อ๋อไอ้ไอ้นั่นมัน
ตัวเล็กๆอ่ะ
กระต่ายธรรมชาติมันจะตัวผอม
เออ
ตัวอันนี้กระต่าย
ดูหูเขาดิ <laughs> หูตั้ง
อันนี้กระต่ายฟาร์มกระต่ายเขาเพาะไว้เลี้ยงไว้ขาย มันก็จะตัวใหญ่
อืม อันนี้เรียกว่าพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอุ้ยน่ารักครีม ครีมเดินน่ารักนะ ผู้หญิงผู้ชายเหรอ
ผู้ชายทั้งคู่
ผู้ชายทั้งคู่แต่ว่าเธอชื่อครีมนะ เราคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงซะอีกนะเนี่ย
เพราะว่าไอ้มันตั้งชื่อ
ครีม
มันสีครีมมันเลยตั้งชื่อครีม
อ๋อ เธอได้ชื่อมาจากสีของเธอนะครีม แต่เธอไม่ได้เป็นผู้หญิงนะคะ เธอเป็นผู้ชายทั้งคู่นะคะ
ตอนแล้วมันก็เลยเงียบถ้าไม่ตอนมันจะสู้กันแบบ
อ๋อ
คือจะฆ่ากันอ่ะ
อ๋อ อันนี้เธอไม่สามารถมีลูกได้แล้วนะคะ
ไอ้แวดเขาก็เลยบอกแนะนำว่าเธอต้องตอนถ้าไม่ตอนเขาฆ่ากัน เป็นสัญชาตญาณของกระต่าย
อืม อ๋อ
ถ้าเขาไม่ได้
แต่เขารักกันดีนะ
ก็ตอนนี้มันโอเคแล้วไงมันมันโอเค
อื ม
เป็นพี่น้องกัน
ชื่อครีมกับชื่ออะไรนะเราลืมอีกละ
พี่โคโค
พี่โค พี่โค อันนี้พี่โคนะคะเพื่อนๆ พี่โค อันนี้ชื่อพี่โคนะคะ อันนี้ชื่อน้องครีมนะคะ นางน่ารักทั้งคู่ละค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะออกมาข้างนอกบ้านนะคะ แล้วก็เลยมาหาเพื่อนคนไทยนะคะ เพื่อนคนไทยอยู่ นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านใหม่ที่ต่อยจะมาอยู่นะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็เลยขึ้นมา เซ ฮัลโหลทักทายนะคะ ก็มาเจอน้องกระต่ายที่แสนน่ารักนะคะเพื่อนๆ สวยอะ มาค่ะเพื่อนๆ มาชมกระต่ายไปพร้อมๆกันค่ะ มาดูนะคะว่ากระต่ายทำอะไรกันนะคะ วันนี้ไม่ทำงานดิ
อ๋อเลิกเออใช่ทำเมื่อคืนทำกลางคืน
แล้ววันนี้ก็ไม่เข้า
ทำติดต่อสองกันสองคืนแล้วแล้วก็เลยง่วง เบอร์ วันนี้ไม่ทำทำกลับอีกทีวัน คืนวันอาทิตย์
เรามีสิทธิ์เลือกหรือว่าเขาเลือกให้เรา
เขาเลือกให้เรา
อ๋อ
เพราะตอนนี้คนมันออกเขาก็เลย ยัดเราไปใส่ตรงนั้นตรงนี้
อ๋อเหมือนเหมือนเราเป็นอะไรป่ะแบบนั้นไหม
ประมาณนั้นแหละ จนกว่าจะมีคนเข้าเต็มเพราะว่าคนออกสองคน
อืม อันนี้ผักอะไรผักเคลใช่ไหมใช่เคล
เคล
เขากินเคลเคลเคลนะคะ
เคล เขากินทุกอย่างแหละแต่ว่าส่วนมาก
อืม
มันก็คืออยู่ที่ตอนที่เด็กๆแล้วเราผักอะไรให้เขากินบ่อย
อ๋อเขาจะเคยใช่ไหม
มันก็เคยถ้าให้แครอทเขาไม่กิน
อ๋อ แครอทก็จะกินแต่แครอทนะ
แต่ถ้าให้เป็นพันธุ์อย่างอื่นมันก็จะไม่ค่อยกินเพราะว่าเรา เอามา
เขากัดเราอะเนี่ย
นะคะ
อ๋อนะ นะอุ้ยหูนางน่ารักมากเลยหูตั้งหู หูตั้งหูนอนได้นะคะระบบสั่งได้อ่ะครีม
เขาพันหูล้ม
เอาพันหูล้มนะคะเธอเธอพันหูล้มใช่ไหม
หูจะตั้งข้างหนึ่งแล้วข้างหนึ่งจะตก
แต่แต่อ๋อ
พันพันนี้พันหูตกมันจะมีพันแบบขนปุยปุย
อ๋อ อ่ะฮะ
พันแบบไอ้ขนสั้นๆ ไอ้ไอ้นี่พัน
ครีมมาครีมมากินอาหารเร็ว ครีม
คนมันอิ่มแล้วมัน
ครีมไม่ค่อยจะสนใจนะคะเพื่อนๆ ครีมบอกผู้ใดแปลกก่อนมาบ้านฉันเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนนะใช่ไหมครีม ทิโก้ นี่ต้องเปลี่ยนทุกวันสิกระถางเนี่ย
เปลี่ยน หมายถึง ทุกครั้งที่มันมีกลิ่นเราเพราะว่าเราอยู่หอพักเนี่ยเราก็รีบเปลี่ยนเราไม่ค่อยชอบให้มันเหม็น
อืม ไม่ไม่ทั้งไม่เป็นวันใช่ไหม
ไม่เป็นวันคือ
แล้วแต่ชั่วโมงว่าเขาถ่ายตอนไหนใช่ไหม
อ่าก็ดูว่ามันเริ่มเปียก
อ่า
เพราะกระต่ายจะคล้ายๆแมวเขาจะไม่ชอบที่ชื้นแฉะชื้น
ไม่ชอบ ใช่ใช่
ถ้าเริ่มแฉะเยอะๆมันก็จะหนีออกมาแล้วออกมานอนข้างนอก
อืมนี่ไงเขาก็จะไปอยู่ที่แห้งๆ
อ่าเขาก็จะ
ตรงที่เปียกเขาจะไม่อยู่ละ
หลบ เขาเหมือนแมวอ่ะชอบเลียขนชอบไม่ชอบถ้าสกปรกเนี่ยมันก็จะมามุมนะพอเราเก็บเสร็จ
อืม
ทำความสะอาดเสร็จเอากระดาษปูเขาก็จะไปกลับมาอยู่
ถ้าแมวเรามานี่แมวเรากลัวเธอนะเนี่ย ฉันคิดว่านะ
ฮะ
แทงโก้ ฉันคิดว่าแมวฉันกลัวเธอนะรู้สึกว่าเธอตัวใหญ่กว่าแมวฉันอีกนะ เรื่องจริง ครีมเธอว่าไง เธอไม่พูดไม่จาเลยนะ ฮะเธอไม่พูดไม่จาเลย ดูหูเขาสิคะเพื่อนๆ หูตั้งข้างหนึ่งตกข้างหนึ่งเขาเรียกว่าพันหูตกนะคะ น่ารัก ถามว่าชื่ออะไรนะคะเจ้าของก็ไม่รู้นะคะเจ้าของลืมค่ะเพื่อนๆน่ารักอ่ะขนนุ่มๆ ไอเราก็นึกภาพว่าบอกว่าเลี้ยงกระต่ายเราก็นึกภาพว่ากระต่ายตัวเล็ก
อ่าอันอันนี้กระต่ายกระต่าย
เจอตัวใหญ่ขึ้นกับแมวสองตัว <laughs> อืม
นี่มันกระต่ายฟาร์มนี่กระต่ายที่เขาเลี้ยงไว้ เป็นแพะ
อืม
ไม่ใช่ไอ้กระต่ายมันก็จะมีแบบสายพันธุ์ตัวเล็กตัวน้อย
เออ
อันนี้มันพันธุ์
เราเราเคยเห็นแต่ว่ากระต่ายที่เราไปเดินพาร์กอะ
อ่า
ที่มันออกมาตอนเย็นๆมากินหญ้ากันอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้ไอ้นั่นมันกระต่ายธรรมชาติมันจะตัวเล็ก
เออตัวเล็กๆ
มันก็มีตัวเล็กพันธุ์ตัวเล็กตัวน้อยพันธุ์ขนสั้นพันธุ์
เออ แล้วก็แล้วก็กระต่ายบ้านเราที่เขาเลี้ยงตามตลาดเขามาขายตามตลาดอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ตัวขาวๆตัวลายๆเหมือน เหมือนที่เราไปไปตามเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยร้านร้านที่เขาขายอาหารสัตว์อะเนาะเขาก็จะมีกระต่ายตัวเล็กๆมาเลี้ยงให้เรา
อืม
ซื้อ <laughs> มาไม่เสียเที่ยวนะคะเนี่ยมาได้คลิปเนาะว่าไหมครีมเธอว่าไหม เธอว่าเราโชคดีป่ะ แล้วก็ แทงโก้หน้าเขาจะออกมีจุดดำๆนะคะเพื่อนๆ
ทิโก้ก็คือไอ้เคยได้ดูการ์ตูนนะ
อ๋อทิโก้นะคะ
แอมเมทิโก้ทิโก้
เรียกผิดขออภัยทิโก้ขออภัยเรียกเธอชื่อผิดนะคะทิโก้ก็จะมีหน้าเป็นจุดๆฝ่ายน้องครีมของเราก็สีครีมครีมออกขาวๆนะคะอาโชว์ตัวหน่อยสิ อันนี้เลยนะคะสุดหล่อทั้งสองนะคะ สองหนุ่มนะคะโอ้โหดูท่าเขานั่งสิน่ารักซะไม่มีอ่ะ <laughs> ก็ภาพอาจจะมืดๆไม่ชัดหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะอยู่ในที่ออกมืดๆหน่อยข้างในไม่มีแสงไฟเนาะ ถ้ามาใกล้ๆก็จะสว่างนิดนึงใช่ปะ ใช่ปะครีมดูหูเธอสิตลกนะเนี่ย ฮะตลกนะเธออะ ถึงน่ารักซะไม่มีอ่ะ อ่ะทิโก้เธอทำอะไรของเธอ ฮะทำความสะอาดใหญ่เลยโอ้โหแต่งหล่อ แต่งหล่อใช่ไหม อุ้ยนอน <laughs> เป็นภาพที่น่ารักน่าชังที่สุด คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆพามาชมน้องกระต่ายน่ารักน่ารักสองหนุ่มกันนะคะ นะคะหนึ่งหนุ่มนะคะ ชื่อว่าดรีมนะคะ อีกหนุ่มชื่อว่าเทงโก้ค่ะนะคะ น่ารักทั้งสองตัวเลยตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่ฟาแมวต่ออีกนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พามาดูกระต่ายนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ